สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงทั่วภูมิภาค 421 สถานี ร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เข้าสู่รายการ ปปช.จังหวัดขจัดโกง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการปปช.จังหวัดขจัดโกงค่ะซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุในเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีครอบคลุม 76 จังหวัดทั่วประเทศนะคะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกุ๊กไก่กนิษฐาบุญแก้วค่ะรายการดีๆเวลาดีๆนะคะที่จะนำเอาเนื้อหาสาระเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆที่น่าสนใจข้อมูลข่าวสารของสำนักงานปปช.และก็ข้อมูลข่าวสารของสังคมนะคะมาเล่าสู่ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันพบกันเป็นประจำนะคะเวลา 19:30 น.จนถึง 20 น.ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะท่านผู้ฟังคะสำนักงานปปช.ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 21 แล้วนะคะโดยปีนี้สำนักงานปปช.นะคะจะจัดในส่วนของพิธีเนื่องในวันครบรอบวันสถาปนาสำนักงานปปช. 21 ปีกิจกรรมจะจัดขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะคะโดยจะเป็นการจัดขึ้นภายใต้แนวคิด 21 ปีปปช.สร้างสังคมยุติธรรมรวมพลังคนไทยไม่ทนทุจริตค่ะก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีมอบรางวัลเพชรน้ำเอกนะคะพิธีมอบรางวัล NACC Award แล้วก็ในภาคเช้านะคะของวันที่ 18 ก็จะเป็นในส่วนของการตักบาตรแล้วก็การสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะการจัดงานปีนี้นะคะก็ยังคงคอนเซปต์ในส่วนของ Social Distancing ก็คือการเว้นระยะห่าง การไม่มารวมตัวกัน จำนวนมากนะคะของคนเราก็จะมีการจัดระยะห่างแล้วก็จำกัดคนที่จะเข้าภายในงานด้วยนะคะแล้วก็ จะเป็นการจัดกิจกรรมที่เป็นลักษณะภายในของสำนักงานปปช.เป็นส่วนมากนะคะก็ 21 ปีแล้วอยากให้คุณผู้ฟังนะคะได้ให้กำลังใจกับปปช.นะคะที่จะมุ่งมั่นทำงานสร้างสังคมยุติธรรมแล้วก็อยากให้คุณผู้ฟังนั้นได้รวมพลังกันที่จะไม่ทนต่อการทุจริตทุกๆรูปแบบด้วยนะคะ สำหรับเนื้อหาข่าวสารนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำนักงานปปช.ค่ะเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะคณะรัฐมนตรีค่ะมีมติรับทราบข้อเสนอเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับ งบประมาณเงินอุดหนุนวัดของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าคณะกรรมการปปช.เสนอนะคะ และให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศ.เป็นหน่วยงานหลักร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับข้อเสนอดังกล่าวไปพิจารณาดำเนินการค่ะโดยได้รับความเห็นของสำนักงบประมาณไปประกอบการพิจารณาด้วยนะคะสำหรับเนื้อหาสาระสำคัญของเรื่องดังกล่าวนะคะก็สืบเนื่องมาจากมีการปรากฏข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีการตรวจสอบพบการทุจริตงบประมาณเงินอุดหนุนของพศ.นะคะซึ่งประกอบด้วยเงินงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนมีจำนวน3ประเภทได้แก่งบประมาณเงินอุดหนุนบูรณปฏิสังขรณ์วัดและการพัฒนาวัด งบประมาณอุดหนุนการส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาและงบประมาณเงินอุดหนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมโดยเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐและกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบซึ่งจากการศึกษาพฤติการรูปแบบการทุจริตรวมทั้งข้อกฎหมายระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณเงินอุดหนุนวัดของพศ.แล้วนะคะมีการพบว่ากฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องสามารถเปิดช่องแล้วก็เอื้อผลประโยชน์ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบและเจ้าอาวาสวัดนะคะในฐานะผู้แทนของวัดตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 นะคะไม่มีความรู้เพียงพอในการเบิกจ่ายเงินงบประมาณของแผ่นดินทำให้บุคคลบางกลุ่มได้ใช้วัดเป็นเครื่องมือในการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เข้าตัวเองนะคะทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ มีความเสี่ยงในการทุจริตตั้งแต่ขั้นตอนการจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณการเบิกจ่ายงบประมาณและการติดตามและประเมินผลรวมทั้งการเปิดเผยข้อมูลเพื่อสร้างความโปร่งใส และการนำและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบด้วยนะคะ คณะกรรมการปปช.นะคะท่านก็ได้พิจารณาแล้วท่านเห็นว่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงเกี่ยวกับการทุจริตงบประมาณเงินอุดหนุนวัดของพศ.นะคะจึงมีข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับเงินงบประมาณดังกล่าวโดยข้อเสนอแนะนี้เสนอไปทั้งสิ้น5ด้านด้วยกันค่ะได้แก่ด้านการจัดทำระบบฐานข้อมูลด้านกระบวนการจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณด้านการเบิกจ่ายงบประมาณ ด้านการติดตามและประเมินผลและด้านสุดท้ายคือด้านการแจ้งเบาะแสนะคะสำหรับด้านการจัดทำระบบฐานข้อมูลค่ะสำนักงานปปช.คณะกรรมการปปช.นะคะได้เสนอแนะว่ารัฐบาลควรกำหนดให้มีการบูรณาการและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดทำฐานข้อมูลของวัดเป็นวาระแห่งชาติค่ะโดยให้พศ.หรือว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติต้องมีระบบฐานข้อมูลกลางข้อมูลการจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณการบริหารงบประมาณและการติดตามและประเมินผล โดยนำข้อมูลเดิมทั้งหมดนะคะมาจัดทำเป็นข้อมูลในรูปแบบดิจิตัลในฐานข้อมูลกลางรวมทั้งควรจัดทำระบบสารสนเทศรองรับการใช้งานข้อมูลจากฐานข้อมูลกลางในรูปแบบของ เว็บไซต์หรือว่าโมบายแอปพลิเคชันนะคะที่ผู้ใช้งานสามารถปฏิบัติงานแล้วก็เรียกดูข้อมูลบนเว็บบอร์ดหรือว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้และมีการรายงานข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อเปิดเผยข้อมูลให้สาธารณชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างทั่วถึงค่ะ สำหรับข้อเสนอในด้านที่2ก็คือเรื่องของกระบวนการจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณนะคะ คณะกรรมการปปช.เสนอให้พศ.นะคะ ดำเนินการจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณด้านการก่อสร้างการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดและการพัฒนาวัดเป็นงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ กรณีงบประมาณ งบเงินอุดหนุนประเภทอื่นเช่นเงินอุดหนุนการส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเงินอุดหนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมแล้วก็เงินอุดหนุนอื่นๆให้พศ.จัดทำหลักการการขอรับและการจัดสรรเงินอุดหนุนอย่างมีส่วนร่วมและเป็นธรรมสามารถวัดผลได้ในเชิงปริมาณนะคะโดยจัดทำเป็นระเบียบหรือประกาศที่เป็นทางการพร้อมประกาศให้กับสาธารณชนได้รับทราบ ให้พศ.ปรับปรุงคณะกรรมการคณะทำงานพิจารณาคำขอและการจัดสรร งบประมาณเงินอุดหนุนทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค โดยเพิ่มเติมองค์ประกอบของคณะกรรมการคณะทำงานจากภายนอกเข้าไปด้วย เช่น ให้มีผู้ตรวจราชการ ให้มีผู้แทนผู้ตรวจราชการภาคประชาชน หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะหน่วยงานที่มีเงินงบประมาณอุดหนุนให้กับวัด เช่นกระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และนักวิชาการด้านการบริหารจัดการ และด้านศาสนาตามความเหมาะสมค่ะ โดยให้มีอำนาจหน้าที่นะคะ ในการจัดทำคำขอแล้วก็จัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนค่ะ ในส่วนของการจัดทำคำขอและการพิจารณางบประมาณเงินอุดหนุนของพศนะคะ ควรให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริง แล้วก็มีฐานข้อมูลจริง รวมทั้งให้พิจารณาจากข้อมูลฐานะการเงินและรายรับรายจ่ายของวัดประกอบด้วยนะคะ แล้วก็ให้มีการประมาณรายการรายละเอียดค่าใช้จ่ายของโครงการที่จะขอรับการจัดสรรงบประมาณให้มีความชัดเจนค่ะ นอกจากนี้นะคะในด้านที่ 3 ที่คณะกรรมการปปช.เสนอนะคะ ก็คือเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณค่ะ ก็ให้พศ.ประสานงานและสนับสนุน ให้วัดและผู้ได้รับเงินงบประมาณเงินอุดหนุนนะคะ ต้องจัดทำแผนการใช้จ่ายเงินที่ชัดเจน และก็การใช้จ่ายเงินงบอุดหนุนของวัดจะต้อง ไม่ควรมีการเบิกจ่ายล่วงหน้าก่อนมีแผนการจัดการการใช้จ่ายนะคะก็ให้เป็นไปตามวิธีปฏิบัติของกระทรวงการคลังเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณงบประมาณงบเงินอุดหนุนอย่างเคร่งครัดค่ะ สำหรับด้านการติดตามผลและการประเมินผลนะคะ คณะกรรมการปปช.เสนอให้ต้อง ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบติดตามและการประเมินผลจากการใช้จ่ายงบประมาณเงินอุดหนุน เพื่อให้เป็นไปตามแผนงานโครงการวัตถุประสงค์และงบประมาณที่ได้รับ ทั้งนี้อาจมีการบูรณาการกับหน่วยงานด้านการตรวจสอบและภาคส่วนอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ผู้แทนจากผู้ตรวจราชการภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชนด้วยนะคะ เพื่อที่จะมีส่วนร่วมกันในการติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณเงินอุดหนุน พร้อมกับให้มีการเปิดเผยรายงานผลการติดตามและประเมินผลของโครงการต่อสาธารณชนด้วยนะคะ และด้านสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของการแจ้งเบาะแสค่ะ คณะกรรมการปปช.เสนอให้มีศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตพศ.นะคะ โดยเป็นหน่วยงานที่จะมีหน้าที่ ส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการตลอดจนสิทธิที่จะได้รับในการแจ้งเบาะแสการทุจริตตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันการทุจริตนะคะ ระเบียบพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 แล้วก็กฎกพ.ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการให้บำเหน็จความชอบการกันเป็นพยานการลดโทษและการให้ความคุ้มครองพยานพุทธศักราช 2551 ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะขอให้มีการกำหนดให้มีช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพระภิกษุและประชาชนและควรกำหนดกระบวนการการจัดเรื่องร้องเรียนเรื่องร้องทุกข์ให้ชัดเจนแล้วก็มีการดำเนินการอย่างรวดเร็วด้วยนี่ก็คือในส่วนของเนื้อหาสาระที่คณะกรรมการปปช.นั้นได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีได้รับทราบข้อเสนอแนะดังกล่าวแล้วนะคะแล้วก็ มีการให้สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศ.เป็นหน่วยงานหลักร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำข้อเสนอแนะดังกล่าวของสำนักงานปปช.ไปพิจารณาดำเนินการโดยที่ให้นำความเห็นของสำนักงบประมาณไปประกอบการพิจารณาด้วยนะคะนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้นะคะสำนักงานปปช.ค่ะได้ประชุมหารือร่วมกับกรมการปกครองเพื่อขับเคลื่อนแผนบูรณาการการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะรองศาสตราจารย์ดร.มานีชัยธีรานุวัฒน์สิริค่ะที่ปรึกษาประธานกรรมการปปช.พร้อมด้วยนายอุทิศบัวศรีรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.นะคะประชุมหารือร่วมกับกรมการปกครองค่ะโดยมีประเด็นการหารือนะคะนั่นก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนแผนบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรมการปกครองการขับเคลื่อนโครงการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของสำนักงานปปช.นะคะสู่ภาคประชาชนและการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือว่า ITA ระดับอำเภอค่ะโดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากทั้งสองหน่วยงานก็คือสำนักงานปปช.และกรมการปกครองเข้าร่วมประชุมหารือที่ห้องประชุมกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ สำหรับสำนักกิจการและคดีทุจริตระหว่างประเทศนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานางสาวจิราพรบุรินทรวานิชค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักกิจการและคดีทุจริตระหว่างประเทศพร้อมด้วยผู้แทนจากสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนสำนักงานปปท.ผู้แทนสำนักงานปปง.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นคณะผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมการประชุมของคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อต้านการทุจริตและความโปร่งใสในกรอบเอเปกค่ะในการประชุมนี้จัดขึ้นเป็นรูปแบบการประชุมทางไกลนะคะจัดขึ้นที่สนามบินน้ำสำนักงานปปช.สนามบินน้ำค่ะโดยการหัวข้อการประชุมนะคะนั่นก็คือเรื่องของการรับมือกับการปกปิดผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงค่ะ มีหัวข้อย่อยที่ได้หารือกันก็คือเรื่องของความโปร่งใสของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงและประเด็นที่ภาครัฐต้องรับมือกล่าวถึงปัญหาต่างๆที่ภาครัฐในฐานะผู้กำกับผู้ดูแลต้องเผชิญจากการระบุและยืนยันรายละเอียดของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงที่ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลและเป็นปัจจุบันนะคะการวิเคราะห์จุดอ่อนของผู้เชี่ยวชาญและคนกลางซึ่งอาจนำข้อมูลไปใช้ในทางมิชอบได้รวมถึงการพัฒนาล่าสุดและแนวทางปฏิบัติที่ดีในการกำกับดูแลสืบสวน และเปิดโปงผู้ที่ได้รับผลกระทบที่แท้จริงการแบ่งปันข้อมูลและเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่เกิดขึ้นในเขตเศรษฐกิจเอเปกนะคะก็หน่วยงานที่ทำหน้าที่ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของประเทศไทยนะคะก็ประชุมร่วมกันกับเอเปกในหัวข้อต่างๆเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้การป้องกันการทุจริตในภูมิภาคนั้น ลดน้อยถอยลงนั่นเองนะคะ ท่านผู้ฟังคะช่วงนี้นะคะอยู่ในช่วงของ การหาเสียงเลือกตั้งถามว่าข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้ามีข้อมูลมาฝากท่านผู้ฟังกันช่วงนี้นะคะ พักฟังเพลงกันสักหนึ่งเพลงนะคะช่วงหน้ากลับมาในช่วงที่2ของรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงค่ะ
เอ๊ะจะว่าเป็นก็จังใดมีแต่คนมักได้บ่ได้อายฟ้าดิน โกงแล้วก็ก้อยแล้วก็กินแล้วบ่แค่ผู้ใด คนหูจักอาย เห็นแล้วก็เหนื่อยใจ สิเฮ็ดจังใด หรือต้องยอมให้ชิน เอ้ามาคือเป็นละจังซี่กติกาเราก็ดีแต่บ่มีไผอิน กฎมีเอาไว้ให้คนโกงเอาเปรียบบ่สิ้น คนซื่อคนดี ก็เหมือนจะยอมจนชิน คนเอาเปรียบแผ่นดิน ก็มักจะไปได้ดี นามสกุลเด่นดัง คนสตังมากมี ได้เปรียบทุกกรณี เหลือใจแท้นอ ไม่ยอมพร้อมกันได้บ่เราไม่กลัวพร้อมกันได้ไหม อย่ายอมทนให้คนทำลายทำร้ายเราต่อ ไม่ยอมพร้อมกันได้ไหม เราไม่กลัวพร้อมกันได้บ่ เป็นปากเสียงช่วยกัน อย่ามัวรั้งรอ ยอมบ่อยแล้วจนท้อเหนื่อยที่จะยอม โอ้ยน้อหัวใจเอ่ยโอ้ยน้อคนไทยเอ่ย นามสกุลเด่นดัง คนสตังมากมี ได้เปรียบทุกกรณี เหลือใจแท้นอ ไม่ยอมพร้อมกันได้บ่เราไม่กลัวพร้อมกันได้ไหม อย่ายอมทนให้คนทำลายทำร้ายเราต่อ ไม่ยอมพร้อมกันได้ไหม เราไม่กลัวพร้อมกันได้บ่ เป็นปากเสียงช่วยกัน อย่ามัวรั้งรอ ยอมบ่อยแล้วจนท้อเหนื่อยที่จะยอม ไม่อยากจะลุกสู้ใครดอกหนอ แต่มันก็เหนื่อยที่จะยอม โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้
เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงนะคะช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังจะเห็นบรรยากาศของการหาเสียงเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่านายกอบจ.แล้วก็สมาชิกอบจ.ทั่วประเทศนะคะก็สำนักงานปปช.นะคะขอเชิญชวนท่านผู้มีสิทธิ์นะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะแต่ในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งนี้นะคะก็ขอฝากไปยังข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนะคะเนื่องจากว่ามีพรรคการเมืองค่ะได้มีข้อสอบถามเกี่ยวกับการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองโดยสอบถามไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะคะกรณีมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 นั้นค่ะคณะกรรมการกกต.นะคะท่านก็ได้พิจารณาข้อสอบถามของพรรคการเมืองแล้วนะคะแล้วก็ได้มีคำชี้แจงมาว่าข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนะคะไม่สามารถ หาเสียงช่วยผู้สมัครรับเลือกตั้งได้นะคะนั่นก็ ถ้าเกิดว่าท่านกำลังรับฟังอยู่นะคะก็ ต้อง เป็นข้อห้ามเลยนะคะที่จะไม่ทำผิดพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะคะเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จะต้องวางตัวเป็นกลางด้วยนะคะแล้วก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 20 ธันวาคมค่ะ ท่านผู้ฟังคะสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะคะร่วมกับสำนักงานปปช.ภาค 3 สำนักงานปปท.เขต 3 และคณะกรรมการ ขออภัยค่ะและคณะ กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้ลงพื้นที่เฝ้าระวังและติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการอำเภอม่วง30และอำเภอเขื่องในค่ะ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะนายศรัทธากอบกุลบุญสิริผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้มอบหมายให้กลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับกลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ภาค 3 สำนักงานปปท.เขต 3 และกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่เฝ้าระวังและติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการหรือเรียกว่าตำบลสมาร์ททีมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 โดยเป็นการลงพื้นที่เพื่อส่งเสริมสนับสนุนติดตามและเฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณโครงการในพื้นที่อำเภอม่วง 30 อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะทั้งนี้นะคะคณะดังกล่าวได้มีการให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นการป้องกันและลดโอกาสการทุจริตการสนับสนุนให้หน่วยงานดำเนินโครงการให้เป็นไปตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์และแนวทางการดำเนินงานของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยต่อไปนะคะก็จังหวัดต่างๆก็มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามป้องกันปัญหาการทุจริตในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ สำนักงานปปช.นะคะขอเชิญชมไวรัลคลิปชุดสวัสดีไทยแลนด์ในแคมเปญคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตรวมต้านแค่เริ่มต้นนะคะซึ่งเป็นไวรัลวิดีโอที่สร้างกระแสต่อต้านการทุจริตแล้วก็มีการพูดถึงกันอย่างมากในสื่อสังคมแล้วก็ สื่อมวลชนนะคะเป็นการสร้างกระแสความกดดันสังคมนะคะให้ไม่ทนต่อการทุจริตไม่ยอมรับในการทุจริตทุกๆรูปแบบสร้างทัศนคติใหม่ให้กับสังคมโดยเป็นการบอกเล่าผ่านวิดีโอคลิปมีทั้งหมด 6 คลิปค่ะท่านสามารถที่จะเข้าไปรับชมได้นะคะที่เว็บไซต์ของสำนักงานปปช. www.nacc.go.th หรือจะเข้าไปรับชมทางช่อง YouTube Channel ของสำนักงานปปช.ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นแคมเปญที่ สื่อโซเชียลต่างๆมีการพูดถึงเรื่องวิดีโอคลิปนี้กันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะก็ประชาสัมพันธ์ขอให้ท่านได้เข้าไปรับชมค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงนะคะฝากช่องทางการติดต่อสื่อสารร้องเรียนร้องทุกข์หากท่านพบเจ้าหน้าที่รัฐกระทำการทุจริตคอร์รัปชันเรียกรับผลประโยชน์ประพฤติมิชอบปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะแจ้งสำนักงานปปช.ส่วนกลางได้ที่เลขที่361ถนนนนทบุรีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีรหัสไปรษณีย์11000นะคะหรือท่านอยู่ที่จังหวัดใดก็สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ได้ทั้ง76จังหวัดทั่วประเทศหากสะดวกทางโทรศัพท์ก็สามารถโทรมาได้ที่สายด่วนปปช.
1205 เราต้องไม่ทนคนโกงนะคะ หากท่านอยากทราบข้อมูลรายละเอียดข้อกฎหมายระเบียบข่าวสารหรือว่าข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานปปช. www.nacc.go.th นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้และพบกับรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงได้ใหม่ในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆ 19:20 น.จน 19:30 น.จนถึง 20 น.นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการปปช.จังหวัดขจัดโกงท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ